48 ค่ะ
ใบหม่อน
สวัสดีค่ะ ใบหม่อน A0248 ค่ะ
What doesn't kill you make you stronger. Gonna get it taller, gonna get along and level alone. It doesn't kill you make you taller, gonna make you taller, gonna get along and level alone.
ไหวไม่ได้เคลียร์ดูเอามือจับไข่ทำไมล่ะ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อใช่
คือหนูเป็นคนที่ร้องเพลงดีนะคะ ใบหม่อนใช่ไหมคะ คือ เนี่ยค่ะ ทำไมมันไม่เหมือนกับในรูปที่หนูส่งมาเลยอะคะ คือในรูป คือดูดีมากแบบสวย สวยมากค่ะ แต่ คือทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ยคะ
คือหนูรีบไปหน่อยค่ะ หนูเพิ่งมาจากอุบลนะคะ
เออมัน
คือ อย่างก่อน คือพี่เข้าใจนะคะว่าหนูอาจจะกางเกงฟิตไปหรือแบบ อะไรแต่ว่า คือบางคนเขาเตรียมตัวมันเป็นปีๆนะคะ
หายใจออกมาแล้ว
คือพี่อยากเห็นความเป็นprofessional ในตัวของหนูนะคะ
แด ง
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
อ่า
คือหนูเป็นคนที่ร้องเพลงดี groove ดีนะคะ แล้วก็pronunciation ก็
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายแล้วก่อน
หลัง
สวัสดีครับ
ผม ต้องขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของซันนี่ก่อน นิดนึงนะครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของซันนี่ที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน AF หน่อยครับ
ผม มีความสุขมากครับ ที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ และผมก็มีใจ ที่แข็งเป็นหิน แต่อีกหน่อย ใจผม จะกลายเป็นเหล็กกล้า จะไม่มีใครเปลี่ยนแปลงผมได้
ขอเชิญซันนี่ร้องเพลงเลยครับ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดนั้นต้องไม่โดนทำร้ายที่เขาแน่หัวใจสลาย
โอเคครับ หลังจากซันนี่อาจจะโดนครูรักเรียกไปสั่งสอนนิดหน่อย บอมเบย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ บอมเบย์ ผมคูลมากนะครับ Yeah.
I see you down, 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 and go right down, the love I forget you. You see the way to my pocket, go around, I forget you. Had to say, I will just so make a mistake. Hush, rush that stay. I see you take you no pocket, no money girl, I forget you. I didn't start it, and it's all about it. Woo! Hey, that's something around the
อ๋อ
ขอบคุณบอมเบย์มากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้บอมเบย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังจากบรรยากาศในบ้านเล็กผ่านไป อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ ว่าบ้าน AF เต็มไปด้วยมิตรภาพมากมายค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอมิตรภาพในแบบต่างๆนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ เป็นมิตรภาพแบบข้างเดียวจริง ๆ ค่ะ เชิญมิตรภาพแบบข้างเดียวจริง ๆ ค่ะ 5 6 7ตัดตัดตานาตานาตานาตัดตัดตานาตานาตานาตัดตัดตานาตานาตานาตัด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 ตานาตานาตานาตัดตัดตานาตานาตานา
แกดูดิ เด็กสมัยเนี้ย มันน่ารักจังเลยเนาะ แกดูไปดิ ถ้าฉันมีโอกาสได้เต้นกับเขาสักครั้งก็คงจะดีเนาะ แกว่าไหม ไบร์ท
ครับป้า
โอ้ยอย่าเรียกว่าป้าสิเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ครับ
แกดูสิมันบอกว่าใช่ด้วย ไป ไปดูโอบีกันเถอะ
อะไรต่อ
ข้างเดียว แถมเขายังไม่สนใจ
เอิร์ธ แกมีอะไรทำไมแกไม่พูดกับเอิร์ธไปตรงๆล่ะ เอ้ยไม่ใช่เอิร์ธ มีอะไรไปพูดกับแคทไปตรงๆล่ะ
ผมไม่กล้า
แกอย่ายืนใกล้แคทแกยังไม่เจอกัน
ผมไม่กล้าผมกลัวทำลายความรู้สึกน้อง
งั้นเดี๋ยวฉันไปเรียกแคทมาให้นะ
ก็ได้ นี่คือเอิร์ธ
แกต้องพูดนะ แคท
อะไรหรอป้า
เอิร์ธอยากคุยกับแก
เปล่าแคทเข้าใจแคทไม่เป็นไร
คือเอิร์ธมันอยากคุยกับแกจริงๆแกลงไปหน่อยเถอะ โอเค เอิร์ธ แคทมาแล้ว แกคุยกันสิแกคุยกันเลย
แคท ไม่รู้สึกอะไรกับแคท
แคทเข้าใจไง
เป็นไรปะเนี่ย
เปล่าแคทเข้าใจ
จริงๆนะ เป็นไรหรือเปล่า
เดี๋ยวแคทไปนอนแล้ว
ตัดภาพไปที่ห้องนอนหญิง แคท แกโอเคหรือเปล่า แกโอเค
แคทไม่เป็นไรป้าโอเค
โอเคโอเคงั้นนอนนะ นอนนะ
ไม่ไหว
แกเป็นอะไร
ไม่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ตั้งใจ ที่มันเป็นแบบนี้ แต่เขาก็รู้ว่าพี่เขาไม่ให้คิดอะไรกับเขา แต่เขาขอแค่นี้จริงๆ
ไม่เป็นไรแกร้องไห้ออกมาเลยวันเดียวไม่เป็นไร
หัวชีไม่ชี
โอเคโอเค ฉี่ยังไงแกก็ยังมีป้าปอ ผู้พิทักษ์ความดีดานะ
เขาต้องเป็นพี่ก้อง
สำ